นี่นะคะทุกคนเราจะมาวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนพี่เดือนจับให้หนูหน่อยค่ะ
โอ้ my god
รองพื้นไปนะคะรองพื้นรองพื้นเราจะมาลองรองพื้นนะคะ อันดับแรกนะคะ
หน้ามันมี
อันนี้คือกุ้งแห้งติดกล้องนะคะ มันไม่ได้
ทาอะไรก่อนบอกเขาดิเธอ
อันนี้ลิปจากเซเว่นนะคะ
อันนี้คืออันนี้คือรองพื้นของของฟอนต์ของเฟดิชองออนเชนนะคะ
กี่บาทกี่บาท
เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งผิวอมชมพูนะคะ แต่ผิวเราถึงมันจะดำก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์นะคะ ไปดูตอน
แต่งเสร็จ
ลงรองพื้นเสร็จกันนะคะ จับนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ
ไม่ตอนนี้พวกเราว่างเปิดเพลงได้
เราลง เราลงรองพื้น
เชื่อไม่ให้ดูเกมเปิดเพลง
แล้วนะคะโอ้ย
ไม่ได้คุยกับมึง
เรามา
น่าเอาเนี่ยอันที่สองเมื่อกี้
เรามาทา
เออ
blush on กันเถอะค่ะ
เพลงโปรดของพี่เมฆเลยน่ะ
นี่นะคะ เป็น blush on ของ
มีเพลงเปิด
มันเป็นสีแดงนะคะ เราสามารถ
ตาหวานมาก
เอามาทาปากได้แบบนี้
อยากกินบ้านถูกอ่ะ
เกม
มึงนี่
เดี๋ยวมันก็จะได้ยินเสียงเกมพี่เมฆพวกพี่เหรอ เออนะ มีคุณค่าทางใจ ฉันไม่เคยวิ่งตามใคร
แบบนี้ ไอ้ ผงโยกขอที่ ปัดขนปัดขนตาแล้วก็อะไรพวกนั้นหน่อย
เอามาให้หมดเลยนะบอกดิ
เฝ้ามองเธอในทุกทุกวัน
แล้วก็นี้นะคะเป็นลิปของเซเว่นนะคะ ของชิ้นเจลวิตามินซีนะคะ
อ่านอ่านมั่วปะ
วิสซี
อ่านมั่วปะ
ใหม่ เรามาทาปากเขา
เอาลิปซอกัสไหมคะ
เอาโยนมาเลยนะ
ต้องลิปซอกัสค่ะ
ลิปซอกัสก็มีนะคะ นี่นะคะ ลิปเขียวซอกัสของโบราณของโบราณนะคะ
เอาดิ
อือหือทาแล้วเลิศนะคะ โอ้โหเลิศมากค่ะ
นี่จะมาให้
นี่นะคะ เรามาหนีบขนตากันนะคะ
ก็บ่ได้จ้า
ต้องจับดีๆนะคะ เราจะไม่หนีบนานนะคะ เพราะว่า ถ้าเราหนีบนานขนตาเรามันจะหลุดนะคะ ขนตาเราไม่แข็งแรงนะคะ
ทำไมมัน
เราต้องใช้หัวอ่อนนะคะ ถ้าเราใช้หัวเข้มมันจะโดนตาเรานะคะ
พี่เพิ่มเสียงอันนี้อะไรวะมึง
มันมีอ่ะไม่ใช่ของหยกอันนี้คืออะไรเหรอ
เดือนเดือนอย่าขยับนะเดือน
นี่คืออะไร
ตากล้อง ตากล้อง
ลองพื้น
โอ้ยเธอไปดูกันในกระจกได้ไหมอ่ะ
ตา
เราเมื่อยมือแล้ว
ตากล้องเมื่อยมือนะคะทุกคนเรารีบกันเถอะค่ะแป๊บนึงนะคะ
นะกู
เรามาทาลิปกลอสกันนะคะทุกคน
จบแล้ว
ลิปก็จะทำให้ปากเราอมชมพูอุ้มอ่ำอุ้ม